ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Canter แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และยานพาหนะสุดล้ำแห่งอนาคต หากคุณคือคนที่ชื่นชอบในความเร็ว เทคโนโลยีและการออกแบบที่เหนือระดับที่นี่คือสถานที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวรุ่นใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลก นั่นคือ 2025 F-36 Lightning ยานบินสุดหรูที่ผสมผสานระหว่างความล้ำยุค ความเร็วและดีไซน์ระดับไฮคลาสได้อย่างลงตัว F-36 Lightning ปี 2025 ได้รับการพัฒนาให้เป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนบุคคลที่ตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความปลอดภัยและความสะดวกสบายจุดเด่นแรกที่ดึงดูดสายตาเลย คือดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยสีแดงเงาวับทรงเพรียวลม โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบินและการประหยัดเชื้อเพลิง ในด้านมิติตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 14 เมตร ปีกกว้าง 15 เมตร และความสูงจากพื้นถึงปลายหางอยู่ที่ 4.2 เมตร ขุมพลังของ F-36 Lightning ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ประสิทธิภาพสูง ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบลดเสียงที่ทันสมัยทำให้การเดินทางเงียบและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ระบบเชื้อเพลิงรองรับระยะบินไกลถึง 3,000 กิโลเมตรต่อหนึ่งถังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักธุรกิจหรือผู้บริหารที่ต้องการเดินทางระหว่างเมืองหรือประเทศ โดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมันบ่อยๆ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ด้วยเบาะหนังแท้แบบ VIP สามารถปรับเอนนอนได้แบบ Fully Flat พร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซนหน้าต่างบานใหญ่พิเศษให้คุณชมท้องฟ้าได้อย่างเต็มอารมณ์ พร้อมไฟเลดเปลี่ยนสีตามอารมณ์เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 6-8 คนอย่างสบาย เทคโนโลยีภายในห้องนักบินก็ไม่น้อยหน้า ด้วยจอสัมผัสแบบ Full Digital Cockpit ระบบ Autopilot รุ่นใหม่ล่าสุดและ HUD Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้าต่างนักบิน ช่วยให้การบินแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบควบคุมการบินใช้ AI ช่วยปรับสมดุลการบินอัตโนมัติตามสภาพอากาศและลมทำให้ผู้ขับควบคุมเครื่องได้ง่ายแม้จะมีประสบการณ์ไม่มาก ในด้านระบบความปลอดภัย F-36 Lightning มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบลำเครื่องตรวจจับแรงสั่นสะเทือนระบบหลบหลีกสภาพอากาศรุนแรงอัตโนมัติ และระบบแจ้งเตือนการเข้าใกล้ของวัตถุในระยะอันตราย อีกทั้งยังติดตั้งระบบร่มชูชีพฉุกเฉินระดับลำตัวทั้งลำ ที่สามารถเปิดออกได้ในกรณีเครื่องขัดข้องกลางอากาศ เมื่อพูดถึงเรื่องความหรูหราแน่นอนว่า F-36 ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะนอกจากการตกแต่งที่พรีเมียมแล้ว ยังสามารถสั่งผลิตแบบ customize ตามความต้องการของลูกค้า เช่นการเลือกสีภายนอกวัสดุตกแต่งภายในระบบบันเทิง และแม้แต่โลโก้เฉพาะตัวบนปีกเครื่องราคาของ F-36 Lightning ปี 2025 เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 65 ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ลูกค้าเลือก และระยะเวลาการผลิตคาดว่าจะพร้อมส่งมอบล็อตแรกในปลายปี 2025 และได้รับความสนใจจากทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวนมาก หากคุณคือคนที่หลงใหลในเทคโนโลยียานบินระดับไฮเอนด์หรือกำลังมองหาเครื่องบินส่วนตัวที่ผสานทั้งดีไซน์ ประสิทธิภาพและความปลอดภัยในลำเดียว F-36 Lightning คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามนี่คืออีกหนึ่งผลงานแห่งอนาคตที่ Auto Canter ภูมิใจนำเสนอ และเราจะนำเสนอรถยนต์เครื่องบินและเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้ต่อไปอีกมากมาย หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Auto Canter เพื่อไม่พลาดการรีวิวที่ล้ำสมัยและเนื้อหาดีหาดีในคลิปต่อไปของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ